แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรายังอยู่กับมุมมองชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ จอห์นวิลเลียมคนที่แต่งเพลงนะคะก็คือบรรเลงดนตรีของอินเดียนาโจนนะคะที่
อืม อินเดียนาโจนส์แฮร์รี่พอตเตอร์สตาร์วอร์
ใช่ หลายๆเรื่อง
จอส
ที่เราใช้เป็นธีมในงานล่าขุมทรัพย์สไตล์โอเคของเราที่ฮ่องกงนั่นเองนะคะแต่พี่แชร์บอกไปเบรกที่แล้วว่าเรื่องราวของผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมีวินัย
อืม ใช่ ใช่
แล้วจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่เป็น masterpiece ต่างๆได้แต่ยังมีจุดเปลี่ยนอีกหลายๆจุดที่เรียกว่าน่าสนใจเหมือนกัน
อืม ใช่ คือพวกเราสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดเราเจอศิลปินดังๆ ที่ดังเร็วนะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยคือมีโอกาสที่จะดับเร็วดับที่ว่าเนี่ย คือเสียชีวิต
อืมทำไมอ่ะ
ก็ดังเร็วแล้วก็ไม่รู้จะ handle ไม่รู้จะรับมือยังไงกับความดังไงเห็นไหมบางคนคือดังเร็วมาก กลายจากจากความยากจนข้นแค้นอยู่ๆดังชั่วข้ามคืนเสร็จปุ๊บรู้สึก blank
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาคืออะไรติดยานี่ไปสังเกตดูนะนักดนตรีส่วนใหญ่
อืม
โดยเฉพาะนักดนตรีพวกร็อกแจ๊ส เป็นกันหมดเลย
ค่ะ
คือสักพักจะเสพยากัน
มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแบบสังคมณขณะนั้น
อ่าใช่ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือเขารู้สึกตัน
อืมไม่รู้จะสร้างสรรค์อะไรที่มันดีกว่านี้แล้ว
รู้สึกว่าเนี่ยเคย อ่า ตอนที่ว่าเริ่มเริ่มเนี่ยเขาอาจจะเล่นเพลงนี้คนไม่ฮิตเริ่มนี้คนไม่ฮิตเล่นนี้คนไม่ฮิต
ค่ะ อะฮะ
แต่พออยู่วันหนึ่งเล่นเพลงหนึ่งแล้วมันเผอิญว่าโน้ตตัวเนี้ยมันโดนพอดี
ค่ะ
ก็เลยฮิตพอฮิตเสร็จปุ๊บดัง
อือฮึ
ดังเสร็จปุ๊บ รับไม่ทันกับความดังของตัวเอง
อืม
ก็เลยพอไปที่ที่ใช่ไหมทุกคนจะให้เล่นเพลงฮิตเพลงฮิตเพลงฮิตพอทุกคนขอขอขอก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อ
ค่ะ อืมๆๆ
หลายคนนะถ้าเกิดเราไปอ่านประวัติพี่ไม่มีได้มีโอกาสอ่านคือชอบพวกนักดนตรีอยู่แล้ว ก็เลยไปอ่านประวัติเขาเนี่ยหลายคนบอกเลยว่าคือเมื่อลูกเมื่อไม่ลูกค้าเมื่อผู้ชม ชอบขอไอ้เพลงเนี้ย
ค่ะ
เบื่อมากที่จะเล่น แล้วสิ่งที่สำคัญนะถ้าเกิดเราไปดูนะคุณสังเกตไหมคนดังๆอ่ะเวลาเขาจะร้องเพลงฮิตของเขานะ
ค่ะ
เขาจะไม่ร้องแบบสไตล์เดิมละ
อาๆใช่
เพราะว่าเขาเบื่อไงเขาจะเล่นแบบใหม่เพราะว่าเขาก็กลัวว่าคนดูจะเบื่อแต่จริงๆแล้วคนดูแม่งอยากฟังไอ้ไอ้แบบ
ใช่ อะฮะ อยากฟังแบบแบบออริจินัล <chuckles>
original นี่แหละแต่มันเล่นอีกแบบนึงอ่ะ
อาๆใช่
เอริกแคลปตันก็เป็นนะ
อะฮะ
เคยเอริกแคลปตันคือช่วงหนึ่งติดยาเยอะมากแล้วก็คือให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยรู้สึกประหลาดใจมากว่าทำไมตัวเองไม่ตายเพราะว่าเยอะคนรอบข้างตายหมดแล้วจากการเสพยาเกินขนาด
ค่ะ อืม อืม
แล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งคือเขาแต่งเพลงเพลงหนึ่งชื่อ Tears in Heaven ก็คือเป็นเรื่องจากลูกเขาเสียชีวิตจากการตกตึกอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
เล่นไปเล่นมานี่เขาไปที่ไหนคนจะขอให้เล่น Tears in Heaven นี่ พอมาเล่นในออสการ์ใช่ไหม
ค่ะ
เล่นแบบร้องอีกแบบหนึ่งคนไม่ชอบอะไรประมาณเนี้ยแต่คราวนี้คือประเด็นก็คือว่าพอเขาบอกว่านักดนตรีที่เก่งๆเนี่ยพอไปเจอความดังมากๆเนี่ยมันพอมันตันเสร็จปุ๊บทำยังไงอ่ะนี่ไงบางคนก็ไปหายาบางคนก็คืออาจจะแบบไปเขาเรียกว่าไปปลีกวิเวกสักพักกลายเป็นพวกนักบวชนักแสวงบุญอะไรไปเลยเนี่ยก็มีนะคนหลุดนะสังเกตบิทเทิลช่วงนั้นไหม
อะฮะ อืม ค่ะ ค่ะ
บิทเทิลมีอยู่ช่วงหนึ่งครับดังมากไปไหนไปอินเดียไปไปไปหากูรูแล้วก็ไปเพื่อจะไปอะไรอะไปแสวงธรรมอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
จอห์นวิลเลียมเนี่ยคล้ายๆกันถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่หน้าฉากเขาอะอยู่หลังฉากตลอดเวลาเนี่ยแต่ทุกคนก็รู้ว่าถ้าวงการนี้คุณต้องการเพลงดีๆและคุณรู้ว่าหนังเรื่องนี้ต้องดังแน่ๆต้องให้จอห์นวิลเลียมส์เป็นคนประพันธ์
อืม
ประพันธ์มาหลายเพลงปุ๊บเนี่ยแกประพันธ์มาทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเรื่อง
ค่ะ
แน่นอนทำมาทั้งหมดเนี่ยช่วงชีวิตนี้นะหกสิบปี
อืม
ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ เขาก็ถามว่าเนี่ยที่ทำมาเนี่ยรู้สึกไหมเคยตันไหม เขาตอบไปนะนี่เขาบอกว่าเนี่ย สิ่งที่ทำให้เขาไม่ตันก็คือเรื่องนี้ไง
อืม
บอกว่าเรื่องอะไรครับเรื่องแรกที่ผมบอกคุณไงคือผมไม่เคยบอกว่าต้องมีแรงบันดาลใจก่อน
ค่ะ
ถ้ามีก็ดี
อือๆ
ถ้าไม่มีไม่เป็นไร
อือๆ
motivation ตอนแรกผมไม่มีเงินผมก็อยู่ได้ตอนนี้ผมมีเงินผมก็อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นคือผมไม่จำเป็นต้องมีแรงดึงดูดเรื่องพวกนี้และชีวิตเขาเนี่ยคืออยู่หน้าเปียโนมีความสุขแล้ว ฉะนั้นคือสิ่งที่ทำให้เขาไม่ตันคืออะไร ก็นี่ไงตื่นมาปุ๊บวินัย ไม่รู้แปรงฟันหรือเปล่านะแต่คือต้องเดินไป เล่นเปียโนแปดชั่วโมงหนึ่งร้อยแปดสิบวันกับหนังเรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งถามว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคือประเด็นที่สำคัญคือเขาทำมาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยงานต้องเสร็จ
ค่ะ
แล้วถ้างานเสร็จมีโอกาสมาทบทวน ก็จะมีโน้ตตัวใหม่ที่ดีขึ้นแล้วโน้ตเจ็ดตัวเนี่ยมันมหัศจรรย์มากเมื่อมันเรียงกันใหม่ปั๊บมันก็กลายเป็นเพลงเพลงหนึ่งซึ่งสามารถติดหูได้ ก็เป็นเหตุผลว่าอยู่ๆเนี่ยจากอินเดียนาโจนส์แล้วมาเป็น Star Wars เนี่ยแล้วหายไปนานมากจริงๆแล้วคือเขาก็ประพันธ์หลายเพลงแต่อาจจะไม่ได้ดังและอาจจะแบบว่าไม่ได้ติดหูมาก
ค่ะ อืม อือฮึ
มาอีกช่วงหนึ่งคือปี สองพัน เศษๆเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เห็นไหมนี่
อือฮึ ค่ะ
ทุกคนก็คืออ่านหนังสือของ เจ เค Rowling หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะมีการมาสร้างเป็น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 หนัง
ค่ะ
ทุกคนก็คาดหวังไงว่า
อืม
คือส่วนใหญ่สังเกตไหมคนที่เป็นนักอ่านอ่านเสร็จปุ๊บพอเป็นหนังปุ๊บ ทุกคนจะให้คะแนนไม่ดีหมดเลยบอกโอ้โหห่วยทำไม่เหมือนกับที่จินตนาการมาเลย
อืม จินตนาการอืม
คนคนนี้ทำมาได้ก็คือเป็นผู้กำกับผู้กำกับคนหนึ่งแต่ที่สำคัญนะคนที่แต่งเพลงแล้วแบบเข้ากับธีมกับแฮร์รี่พอตเตอร์มากเนี่ยคือจอห์นวิลเลียม ซึ่งสามารถทำได้เพราะว่าอะไรไม่ได้มีแรงบันดาลใจไม่ได้มีอะไรเขาก็บอก ผมมีวินัยก่อนอย่างแรกแล้วก็หลังจากได้ดูหนังใช่ไหมได้ดูลำดับภาพของหนัง
ค่ะ
ก็แต่ง
อะฮะ
แต่งเสร็จปุ๊บเออเนี่ยใช่บางเรื่องเชื่อไหมครับแต่งแต่งไปเสร็จปุ๊บแต่ง จบ เสร็จปุ๊บรู้สึกไม่ใช่
ค่ะ
รื้อใหม่สามารถแต่งแต่งใหม่ได้หมด
อืม
คือคือนี่ไงพอเรามานั่งมองนะ อยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับทางเพื่อนช่างที่ทำธุรกิจอยู่ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอะแน่นอนเราอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่จะมามาเป็นตัวถ่วงเรา
ค่ะ
แต่ถามว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราทำและทำด้วยเป้าหมายแล้วเต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่ไม่รู้วิธีการเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม
ทริคง่ายๆของเขาอะเขาบอกว่าวันนี้คือคุณมีเป้าหมายดีไหมดี
ค่ะ
อย่างที่หนังพี่จิกบอกมีเป้าหมายหรือไม่มีเป้าหมายก็แล้วแต่ก็ลงมือทำใช่ไหม
ค่ะ
ประเด็นคือว่าถ้าเกิดทำแล้วมีวินัยด้วยเนี่ยนี่
อือฮึ
จะเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าหลายคนก็อย่างที่บอก
อือฮึ
พอช่วงที่จิตใจมันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยก็จะแบบว่าอยากจะทำแต่พอจิตตกมาหน่อยเนี่ยมีมีคนอยู่สามประเภท คนประเภทที่สองก็คือว่าเขาบอกว่าจะไม่ทำจิตตกจะไม่ทำคนประเภทแรกก็คือยังไงก็ต้องทำ
ค่ะ
คนประเภทที่สามก็คือว่าจะไม่ทำแต่ก็คือจะแบบว่าอะไรก็จะแบบตัดพ้อต่อว่าด้วยอะไรประมาณนี้คือผู้ชายคนนี้เขาถึงบอกกันว่าเมื่อใดก็ตามยามที่คุณจะจิตตกหรือจิตไม่ตกเนี่ยคุณต้องทำครับเป็นวินัย
อือฮึ อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นวินัยเสร็จปั๊บถามว่ามันจะมาเกี่ยวกับช่างได้ไหมเกี่ยวกับช่างได้ง่ายมากเลยนะช่างเนี่ยขายของทุกวันเนี่ยรู้จัก present งานเนี่ยวิธีการ present ของเขาอะสังเกตไหมถ้า present คนแรกขายไม่ได้
ค่ะ
คนที่สองแนวโน้มคือ feeling ไม่อยากจะขายน้ำเสียงไม่ค่อยดี
อือ ๆๆ ค่ะ
หรือไปเสนองานเป็นเหมือนกันหมดถ้าเป็นนักนักเรียนเหมือนกันนะไปเจอวิชาที่ไม่อยากจะเรียน
ค่ะ
เรียนก่อนเสร็จปุ๊บมาเจอวิชาอีกวิชาหนึ่งซึ่งอาจจะแบบรู้สึกเฉยๆก็อาจจะรู้สึกพานไม่อยากเรียน
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนนะพี่มองว่าง่ายมากเลยคือถามถามว่าทำไมคนเราต้องมาอ่านหนังสือก่อนสอบมันไม่จำเป็นนะ
ค่ะ
กลับมาปุ๊บเนี่ยใช้เวลาสักสิบนาทีเนี่ยทบทวนก่อนได้ไหม
อือ ๆ
คนคนนะครับเขาไม่ได้จำกันเป็นตัวตัวอักษรเขาจำเป็นภาพ
ค่ะ
นั่นคือเมื่อจำเป็นภาพปุ๊บเนี่ยสมองเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถจดจำภาพได้หลายล้านล้านล้านภาพมาก
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีการทบทวนเป็นวินัยนะต่อไปเนี่ยคือเหมือนกับว่าอะไรอ่ะก็ถ้าเกิดว่าเริ่มมีแรงบันดาลใจจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยอาจจะทำได้เร็วขึ้น
ค่ะ
หรือว่าอาจจะไปได้คงเส้นคงวามากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่พี่อยากจะมาคุยให้ช่างฟังว่าทำไมถึงเอาตัว Indiana Jones มาเป็นธีมงานมันมีมันมีเบื้องหลังนะแต่ว่าอ่ามันไม่มันมันอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวแต่ว่าคนคนนี้มันสร้างแรงบันดาลใจให้เรา
จากเรื่องราวของผู้ชายคนนี้คงทำให้เพื่อนช่างหลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มที่จะเห็นมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะกับการที่จะสร้างผลงานหรือว่าจะประสบความสำเร็จสำหรับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาตั้งใจไว้นะคะ
อืม
สิ่งสำคัญที่ เอ่อ พี่แชร์พยายามจะบอกก็คือเรื่องของความมีวินัย
อืม
แต่สำหรับคุณเพื่อนช่างเองเนี่ยถ้าเราปรับง่ายๆนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคำว่ามีวินัยเนี่ยมันอาจจะดูแบบเครียดนิดนึง มันอาจจะดูแบบว่า
ใช่
เอ๊ะ เราจะต้องแบบเป๊ะๆๆอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่นะคะ แต่เราคือความมีวินัยเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวของ
อืม
เอ่อ ความคงเส้น คงเส้นคงวาความต่อเนื่องนะคะแต่เราก็สามารถที่จะยืดหยุ่น
ใช่ ใช่ อืม
ตาม เอ่อ ธรรมชาติของเรานั่นแหละเออนะคะ
ใช่
แต่ถามว่าบางเรื่องที่เราจะต้องทำให้มันแบบต่อเนื่องให้มันตลอดเนี่ยก็ควรที่จะต้องทำเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะสร้างผลงานชิ้นโบแดงหรือว่ามีเอ่อธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองได้
ใช่ ใช่ นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่พี่อยากจะมาสื่อสารให้ช่างฟังและพี่ไม่สามารถจะไปพูดตรงนั้นได้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไปพูดตรงนั้นปุ๊บเนี่ย คนกำลังทานข้าวอยู่เนี่ย เดี๋ยวกลัวเขาจะเครียดนะครับ
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงแล้วคือ
<laughs>
โอ้โฮ ที่คิดมาไม่ได้ว่าอยู่ ๆ จะมานั่ง เอ่อ เขาเรียกว่านั่งเทียนคิด
ค่ะ
ไม่ใช่นะ มันมีที่มาที่ไปครับ
อืมก็เป็นการขมวดความนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะที่ไม่ได้ไปรวมถึงคุณเพื่อนช่างที่ได้ไปแต่อาจจะเพลิดเพลินอยู่อย่างที่บอกนะคะเพราะว่าจริงๆทริปของ psi รวมถึงสัมมนาของ psi ทุกๆครั้งเนี่ยต้องบอกว่าจะมีเรื่องราวดีๆนะคะแง่มุมหลายๆอย่างที่แฝงอยู่เยอะแยะมากมายและที่สำคัญคนที่ไป
อืม
นะคะคือสังเกตว่าจะมีคนแบบว่าหน้าเก่าด้วยนะคะไปค่อนข้างมากแล้วก็จะมีเพื่อนช่างแบบหน้าใหม่ๆซึ่งอาจจะบอกว่าเออเคยมาทริปกับเราเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วเท่าที่นิกไปถามดูสำหรับคนที่เคยไปกับเราบ่อยๆนะเขาก็บอกว่าถ้าไม่มากับ
ใช่ อื้อฮือ
psi เนี่ยคือคุณจะพลาดบางอย่าง
อืมกลัวตกขบวนตลอดเวลา
เออพลาดกลัว อะไรประมาณนั้นเออเขาถามว่าเอ้ยเขาสิทธิ์เนี้ยเขาจะให้คนอื่นมาได้ไหมได้หรือว่าคนอื่นอยากมาไหมมีอยู่เยอะเลยนะคะแต่ตัวเขาจะต้องมาเองเพราะคิดว่าเออถ้าถ้าเขาไม่มาเนี่ยเขาต้องพลาดอะไรบางอย่างแน่นอน
อืม ทุกคนรักษาสิทธิ์หมด เออ
นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ไปจริงๆนะคะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะรายการ
อืม อา
Satanswer ของเราก็เนี่ยแหละก็จะมาขมวดความนะคะมารวบยอดให้ฟังอีกทีนึงว่าเอ่อเอ่อเรื่องราวหรือว่าแง่มุมที่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแต่ถามว่า
อา ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ใช่นะเพราะว่าจริงๆเรื่องของประสบการณ์หรือว่าความรู้มือหนึ่ง
ใช่ โอ้โฮ อืม
อ่าก็คือคุณจะต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง
ถูกต้อง และนี่ครับคือสิ่งแรกที่เราอยากจะมาพูดในกับทางเพื่อนช่าง แล้วก็คนที่ไปร่วมกิจกรรมฟัง
ค่ะ
ว่ามันคืออะไร จริง ๆแล้วคือไม่ใช่แค่ลูกเพื่อนช่างอย่างเดียวนะ
อืม
ทัวร์ก็ถาม
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนี้คือทัวร์ก็ติดจาน psi แล้วนะครับ
<laughs>
ก็คุณก็คงจะทราบหน้าคำตอบได้แล้วนะครับ
ค่ะ คณะทัวร์เองก็คงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมบริษัทนี้มีการจัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายขนาดนี้เพราะจากปกติแล้วเนี่ยการที่มาเที่ยวก็จะเอ่อให้คณะทัวร์เป็นคนดูแลลูกค้าไปแล้วก็จบ
แล้วก็เน้นช้อปปิ้ง
ใช่อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฮ่องกงเป็นเมืองแห่งการช้อปปิ้งอยู่แล้วค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆค่ะที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากสำหรับทริปฮ่องกงนะคะทริปหน้าจะเป็นที่ไหนยังไงก็ต้องติดตามค่ะวันนี้
อืม
Satanswer ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ